ดูเหมือนเขา เขาบอกไม่ถูกเลยนะ เหมือนเตาคัน ตรงนี้เป็นจุดที่ไม่โดนแสงแดด ทำให้ร่างกายอบอุ่นได้ ตอนเราเดินลงมายังหนาว
ตอนนี้เป็น อี พี สอง เป็นการ trekking เส้นทาง Annapurna Base Camp ซึ่งเราเดินทางจากโพคาราด้วยรถจิ๊บเราเริ่มสตาร์ทที่ jhinu เริ่ม trekking เป็นวันแรกนะครับ เส้นทาง Annapurna Base Camp ติดตามรับชมคลิปนี้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่ามานะ อย่ามานะ ออกเดินทางนะครับด้วยรถจิ๊บ คันนี้แต่เราไม่รู้ว่าจะไปคันไหน ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นไงบ้าง เราจะออกจากโรงแรมที่นี่นะ
ในที่สุดเราก็ขึ้นรถจิ๊บ เราก็ออกเดินทางจากโพคารา นั่งรถเดินทางกันอยู่สามชั่วโมง จุดหมายปลายทางเราอยู่ที่ jhinu นะครับ เส้นทางก็จะผ่านภูเขาลักษณะแบบนี้เลย นี่ครับ เรายังไม่ไปไหนเราก็ แค่เริ่มต้นเท่านั้นนะครับ ความลำบากรออยู่ข้างหน้า เราขับรถ อยู่แบบนี้อยู่ สองถึงสาม ชั่วโมงได้ เราเจอถนนลูกรัง ตลอดทาง และมีหินตกจากภูเขา อยู่หลายหลายครั้งหลายที่ นึกถึงตอนแผ่นดินไหวเลยนะครับ คงจะน่ากลัวน่าดู เราก็ผ่านลำธารแบบนี้อยู่หลายครั้งเหมือนกัน ลำธารน้ำตกแบบนี้เลยนะครับ เส้นทางที่เราเห็นเนี่ยความจริงเราก็สามารถ trekking ได้ แต่ด้วย จิ๊บของเราเนี่ย เราก็เลยนั่งรถจิ๊บซึ่งลดระยะเวลาไปได้เกือบสองวัน ทำให้เราเดิน trekking ได้ สั้นลงนะครับ สังเกตหน้าตาเราก็ คลุมผ้าคลุมตาเพราะว่าฝุ่นเยอะมากเลยนะครับในรถ อีกอย่างที่แปลกใจคือมีรถทัวร์ไปถึง jhinu เลยซึ่งผมแปลกใจมากแล้วครับว่า ถนนมันแคบมากรถทัวร์ห่างจากเราประมาณเซนสองเซนเองถึงขนาดที่ว่ารถเราต้องหยุดเพื่อให้รถทัวร์ไปก่อนนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับ คนขับขี่ต้อง มีความชำนาญมากในการขับขี่เส้นทางนี้นะครับ ในที่สุด เราก็ถึงจุดหมายปลายทางคือ jhinu แล้วนะครับ
นี่คือจุดเริ่มต้นของการ trekking ของเราวันนี้
ข้าวเที่ยงเสร็จแล้ว เราจะขึ้นไปที่ชมลงนู่น ประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วเราก็จะลงไปต่อที่โลเวอร์ซินัวเพื่อไปพัก
อ๋อนู่นโอเค
ขึ้นแล้วก็ลง
ตรงนั้นเหรอ
ใช่
เริ่มต้นของการเดินทางปีนเขา เอ บี ซี วันนี้นะครับ ไปครับ เจ๊ดูทางเดิน เราจะเดินสะพานข้ามตรงนี้กันนะ ไป
นี่คือเส้นทาง Annapurna Base Camp ที่ความสูง สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ ซึ่งใช้เวลา trekking ขาขึ้น สาม วันแล้วก็ขาลง สอง วันนะครับ แล้วก็ อี พี นี้เป็น อี พี สอง เป็น day แรกของการ trekking นะครับ ตามมาชมคลิปนี้กันได้เลยนะครับ
แขวนครั้งแรกอย่างนี้ดูก็เหมือนมีความเสียวเหมือนกันนะ มันเหมือนมันสั่นไปสั่นมานะ
อย่ามองข้างล่าง
แต่ก็วิวสวยงามประทับใจมาก เป็นการเดินสะพานแขวนแบบนี้ครั้งแรก โอ้นะก็มีความรู้สึกว่าเหนื่อยแล้ว
ยังไม่ถึงอะไรเลย
แต่ว่ามันก็เป็นแค่ความรู้สึกแรกเท่านั้น แต่ว่าต่อไปเนี่ย
วิ่งมาสักห้าโล
มันก็จะเหมือนกับว่าต้องชินอ่ะ เพราะว่ามันก็ต้องเดินแบบนี้ไปอีกตลอด ยังดีหน่อยที่เราไม่ไม่เจอทางลูกรังนะ
จังหวะนี้แหละนะ
อาหารของกลางวันของเราที่นี่นะการปีนเขาครั้งแรก
มาถึงแล้วกินน้ำร้อน อันนี้ชาเลมอนนะครับ อร่อยมาก กินทุกมื้อเลย มาดูว่าเมนูอาหารวันนี้เรามีอะไรบ้างมื้อแรกสำหรับกินบนเขา พิซซ่าเนปาลครับ อร่อยมาก ข้าวผัดเนปาล แกงกะหรี่ไก่อร่อยมาก โมโม่อร่อยทุกมื้อ สปาเกตตี้อร่อยครับ
หลังจากเราทานข้าวมื้อกลางวันของเราเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาตอนเที่ยงยี่สิบหก เรากำลังเดินทางนะ ไปต่อ คงจะเดินทางอีกประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงแล้วแต่ระยะทางแล้วก็เพื่อนๆที่เดินทางด้วย นี่คือบรรยากาศธรรมชาติโดยรอบที่ความสูง หนึ่งพัน ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะ ก็เรามาพักตรงนี้ ก็เหนื่อยเหมือนกัน สังเกตดูการหอบ แดดเริ่มร้อน ผิวเริ่มแดงแล้วนะครับ เรากำลังจะไปต่อ จะไหวไหม ไปครับ เดิน step สอง ก็จะมีหินสลับกับดินปนกันไป นี่คือลูกหาบก็มีหลายกรุ๊ป มีทั้งกรุ๊ปเราด้วยและกรุ๊ปคนอื่น เราก็จ้างลูกหาบ
เส้นทางที่เราเดินมานี้ตั้งแต่ช่วงเช้าอากาศหนาว พอช่วงบ่ายปุ๊บเนี่ยอากาศร้อนแดดร้อนมากเลยขึ้นอยู่กับแสงแดดด้วยนะครับ แล้วก็ถอดเสื้อกันหนาวออก สักพักเราก็มาพักที่นี่นะครับ อ่าเข้าสู่
No หัวหัว
ช่วงอยากเป็นลูกหาบ
อ่าเฮ็ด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  please เฮ็ด please
ลูกหาบก็มาสอนเราในการแบก
ไม่ไม่พี่ คอนเทนต์คอนเทนต์
นี่เราก็มาลองดูนะครับ
นี่ดราม่า
ก็แบกได้แต่ก็ปวดคอหน้าดู เราก็เดิน จากที่เราพักเมื่อกี้เราก็เดินต่อไปนะครับเส้นทางก็จะเป็นเส้นทางที่เป็นหิน แล้วก็ทางชันตลอด แล้วก็เราก็มาเจอสถูป สถูปเจดีย์แห่งนี้เนี่ย เหมือนเป็นบรรพบุรุษของคนในพื้นที่นี้นะครับ ซึ่งบนพื้นที่นี้หรือชาวบ้านเนปาลเนี่ยเขาจะให้การเคารพนับถือ เส้นทางที่เราเดินก็จะผ่านหมู่บ้านผ่านชุมชนแบบนี้ตลอดเลยครับ ในวันแรกที่เรา trekking เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ แล้วชุมชนที่เราอยู่ตรงบริเวณตรงนี้เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าชมรมนะครับ ซึ่งชมรมเนี้ยฟังจากชาวเนปาลเขาเล่าให้ฟังว่าเป็นคนมองโกเลียมาก่อน หน้าตาจะคล้ายมองโกเลียของประเทศจีนมาก ซึ่งจริงๆ เอ บี ซี เนี่ยถ้าเลยไปก็คือเป็นประเทศจีนแล้วนะครับ
เป็นชมรมเลย เป็นเป็นชาวมองโกเลียมาก่อนนะ โอ้ดูขี้ ขี้วัวขี้ม้าเต็มไปหมดเลย เพื่อน เพื่อนเพื่อนดู เฮ้ย แถมมีคนตดด้วย <laughs> ไม่ไม่ไม่ตดหรอกเพราะผมระบายออกหมดแล้ว
ระบายออกทางข้างหลัง
ผมเป็น นิว ให้ผมเป็นคนดีบ้างเถอะ
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมง อากาศเย็นสบายมาก เราชื่นชมธรรมชาติที่อยู่ตรงหน้า ได้เรียนรู้ชุมชนหมู่บ้านของชาวเนปาล อาชีพ ค้าขาย ทำมาหากิน ผมว่าก็ไม่ต่างจากบ้านเรากันสักเท่าไหร่นะครับ
ประมาณหกเจ็ดโลเนี่ย ก็คือเราจะเป็นลักษณะพื้นที่แบบนี้นะ ก็คือว่าจะผ่านหมู่บ้านของแต่ละหมู่บ้านนะ สังเกตดูได้ก็จะมีสัตว์เหมือนคนทั่วไปแหละ เจ็ด สังเกตดูว่าเขาก็ยังทำอาชีพกันอยู่นะ ทำอาชีพการเกษตรวัวเนาะ มันก็ทักทายเราด้วย นามาสเต <laughs>
นี่เราสวัสดีกับควายหรือครับเนี่ย
โอเค เราไปต่อนะ
นามัสเตแปลว่า
ตอนนี้เขาปลูกพริกด้วย แถวนี้ก็จะเป็นพวกชาวไร่ชาวสวนนะ
สวัสดีเป็นคำทักทายของชาวเนปาลนะครับ
นะ ทำพืช ปลูกพืชอะไรเงี้ยเนาะ เลี้ยงสัตว์ ขายของ ก็ประมาณนี้นะ นะครับ เพราะเรากลัวนะครับ นี่ครับปลา มันเดินเต็มถนนเลยนะ ปลาเดินเต็มถนนเลย โอเค ไปต่อครับ ไม่รอเพื่อนแล้ว
ภูเขาหิมาลัยแห่งนี้เป็นเส้นทาง trekking ครั้งแรก และเป็นความฝันของผมตั้งแต่วัยเด็กๆ กว่าผมจะได้มาเดินป่าเดินเขาแห่งนี้ก็ล่อไปสี่สิบแปดแล้ว ซึ่งบางทีด้วยหน้าที่การงานก็ทำให้เราต้องต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรค เพื่อให้ได้มาซึ่งความฝัน แต่ความจริงก็คือโคตรเหนื่อยเลยครับ แล้วก็โคตรมีความสุขด้วย
ผ่านมาทีไรเราก็จะเจอน้ำตกตลอดทางนะครับ มีน้ำตกมีลำธารตลอดทางได้ยินเสียงนะสังเกตดูได้เพื่อนๆดูน้ำตก มันก็จะมีตลอดทางน่ะคิดว่าตรงนี้ ความจริงก็คือกรองน้ำได้แต่ว่า เราก็กลัวว่าจะมีปัญหาเรื่องของ ความไม่สะอาดต่อว่ามีเครื่องกรองแล้วเราท้องเสียขึ้นมาก็จะเป็นเรื่องใหญ่ ก็เลยคิดว่าเราอย่าเพิ่งกรองเลยก็ซื้อน้ำที่เขากรองให้เราเรียบร้อยแล้วดีกว่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจแต่จริงๆก็คือกินจากน้ำลำธารนี้ก็ได้ แต่ว่าชาวเนปาลนะเขาแนะนำมาเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็มาพูดต่ออีกทีซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับช่วยท้องถิ่นไปอะนะ ช่วยท้องถิ่นค้าขายซื้อน้ำเขาจากการกรองน้ำให้แล้วนะ เขาคงเอาน้ำจากลำธารตรงนี้แหละ
มีหลายคนมักจะพูดกับผมว่าทำไมไม่ไปเที่ยวที่มันสบายกว่านี้ที่ที่มีความสุขกว่านี้ครับ ผมก็ไม่รู้หรอกครับรู้แต่ว่ามันเป็นความฝันของผมมานานแล้ว ผมจะทำมันก่อนที่ผมจะไม่มีแรงครับ แล้วก็อยากจะบอกว่า ความสุขของคนเราเนี่ยไม่เหมือนกันครับ และทุกครั้งที่ผมได้มาผมก็รู้สึกเหนื่อย ทุกครั้งครับ แต่สักพักหนึ่งผมก็หาเรื่องกับมันอีก ผมกำลังจะบอกว่า มันคือหัวใจครับ ผมก็มานั่งพักเหนื่อยตรงนี้ครับ มาดูยอดเขามัชฌปูชะเลอันสวยงามครับ เป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งประเทศเนปาล ก็หายเหนื่อยแล้วก็ไปต่อครับ
หายใจ เอาอากาศเย็นเข้าไปเนี่ย ทำให้เจ็บคอได้ ก็พยายามอยู่ จะ ในการกินน้ำ เพราะว่าเราหายใจเอาอากาศ แห้งเข้าไป ทำให้เราเหนื่อย เราต้องดิ้งนิดนึง เราอยู่แค่นี้ไม่ได้ นี่คือเราต้องหลีกทางให้ลาด้วยนะ ลาก็จะเดินเป็นขบวนแถวอย่างนี้เลย ว่า นี่เรามาเจอทางดินอีกแล้วนะ เพื่อนๆสังเกตไหม เป็นทางดินอีกแล้ว โอ้ เริ่มมีอาการเหนื่อย ไป โอ้ จะถึงแล้วนะครับ ผมคิดว่าไม่น่าถึงกิโลหรอก ไป ไปไปไป go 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 เย่ โอ้ go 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 เรามาถึงแล้ว
ในที่สุดเราก็มาถึง
ใช่ไหมเนี่ย yes
ซิโนวาแล้วนะครับ เป็นที่พักของเราคืนนี้
เย้ ยูฮู
เย้
ยูท้องฟ้า
เราก็มานั่งนึกถึงเมื่อเช้าที่ผ่านมา สุดยอดครับ ในที่สุดเราก็มาถึงที่พักจนได้
เราจะพาไปอาบน้ำกัน ที่นี่ถือว่าอากาศหนาวอยู่นะ เพราะว่ามันอยู่ที่พันแปด เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ความหนาวน้ำอุ่นไหมครับ
มีอุ้มอุ่นค่ะ
น้ำอุ่นเลยโอ้โหนี่เราโชคดีแล้ว เราต้องรีบอาบก่อน ใครมาช้าเราไม่รอแล้วนะ
เปียกแล้ว
เราไปก่อนแล้ว นี่คือห้องน้ำเรา
อยู่ในห้อง
ใช้ได้ใช้ได้ ไป คืนแรกใช้ได้แต่คืนอื่นไม่รู้นะ ไปดูกัน
อะไรนะดอนบาทอะไรนะ
ดอนเนบา
ดอนมีดอนมีบาทดอนมีบาท
ว่าให้กินให้เยอะๆเลย เพราะว่าสักสองลิตรสามลิตรนะระหว่างวันอย่างเงี้ยนะฮะกินเข้าไปสองลิตรสามลิตรเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเดินไม่ไหวเดี๋ยวจะเป็น เอ็ม เอส อะไรอย่างเงี้ยได้ แล้วก็การอาบน้ำสถานีต่อไป ถามว่าอาบได้ไหมอ่าก็ยังอาบได้แต่ว่าถ้าไม่อาบก็ดีเพราะมันหนาวแล้ว เพราะว่ามันสามพันกว่าแล้วพรุ่งนี้เราจะเดินไปถึงระดับสามพันประมาณสามพันสามแล้ว
อืมวันนี้วันนี้พันเก้าเงี้ย
อ่าพรุ่งนี้คือเป็นขึ้นพันเลย อ่าและแล้วก็ห้องหลังจากพรุ่งนี้นะฮะคือพรุ่งนี้ห้องอ่ะอาจจะบางทีอาจจะต้องนอนรวมแบบไม่ใช่ห้องสองละอาจจะต้องเป็นห้องสามละหรือห้องสี่ละอ่าเพราะว่าข้างบนนั้นนะห้องก็จะเริ่มน้อยลงละแต่ที่ เอ บี ซี เราจองไว้แล้ว อ่าอ่าโอเคเย่เย่นะก็อาบน้ำก็เหมือนกันคือ เอ บี ซี ไม่อาบแน่นอน แต่พรุ่งนี้อาจจะอาบก็ได้แต่ว่าส่วนตัวก็ไม่แนะนำให้อาบเท่าไหร่นะ
เช็ดตัวพอได้ไหม
เช็ดตัวได้จะเอาทิชชู่ก็ได้
เออใช่ใช่ใช่เรามี
ทิชชู่เปียกหรือว่าไอตัว
เราก็ใช้ไอ้ที่เราซื้อมาป่ะพี่อ้วน
อ่าที่ซื้อมาอันนั้นก็ใช้ได้แล้วก็
อ่าอ่าที่ที่มีแบบ
เช็ดไปได้
วิปโอเคแบบอ่ะอุตส่าห์ซื้อมาตั้งสี่อัน
อ่ะใช้หน่อยใช้หน่อยก็ใช้หน่อยเช็ดสองวันเลยเออ
เออ เออ
ฮะแล้วก็ถ้าใคร กลัวจะคันเดี๋ยวมาเอาแป้งตาโยคีมีแป้งตาโยคีอยู่
โอ้โห
แป้งโยคี พรุ่งนี้ออกกี่โมงคะ
แป้งโยคีกันอับชื้นพรุ่งนี้ออกนะฮะถ้าเป็นไปได้ก็จะออกเจ็ดโมงก็เหมือนวันนี้เจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งเหมือนเดิมนะฮะก็เดี๋ยวกินข้าวหกโมงครึ่ง
อืม
อ่าหรือเจ็ดก็ประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งอย่างนี้ถ้าข้าวเช้าเขาทำเร็วนะปกติข้าวเช้าเขาทำช้าอยู่แล้ว
อ๋อ
เออก็ประมาณเจ็ดโมงครึ่งอย่างเงี้ยครับออก
เดินแปดชั่วโมง ที่วันนี้เรือนเจ็ดกี่ชั่วโมง
แต่วันนี้เราเดินไปแค่ประมาณห้าชั่วโมงเอง
อ๋อ
หนูยังเจ็บเท้าแล้วว่า
แต่สำหรับบีประมาณหกครึ่ง
พรุ่งนี้ประมาณแปด
แปดพี่ก็สิบ
อ่าได้
ก็จะมืด งั้นพี่แมวต้อง หันหน้าให้กับภูเขา นี่เป็นการรับอรุณยามเช้า ของ มนุษย์คนหนึ่ง <laughs> นี่ก็เป็นเช้าอีกวัน ถือว่าเรามานอนที่เนปาลที่นี่คือคืนที่สามแล้วนะครับ แต่ว่าคืนที่สามเนี่ยเรามานอนอยู่บนยอดเขา เป็นที่แรก แล้วก็คงจะเดินต่อไป เราคงจะออกจากนี่ประมาณตอนหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงเช้าของเวลาเนปาลเนาะ เช้านี้เราก็ มาทานกาแฟ กับบรรยากาศแบบนี้ ความจริงบรรยากาศแบบนี้ก็ไม่ต่างจากภูสอยดาวเท่าไหร่นะ ก็คล้ายภูสอยดาวมาก ที่ความสูงอยู่ที่ประมาณ สองพัน นะ แต่ที่นี่ก็น่าจะความสูงประมาณ สองพัน เหมือนกัน โดยประมาณ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความรู้สึกบรรยากาศ ความหนาวก็ไม่ต่างกันมากเลย รู้สึกว่าอุณหภูมิน่าอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศา คือเมื่อคืนอาจจะเจอฝน ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอฝนไหม แต่เมื่อวานเนี่ยเหมือน เหมือนมีฝนตกด้วย ขออนุญาตทานกาแฟก่อนครับ นี่การวอร์มของกลุ่มเรา แล้วลองดูว่าเดี๋ยววอร์มเสร็จแล้วจะเป็นไงต่อ โอ้โหรู้สึก
มือแล้ว หมดแล้วครับ
ทุกคนจริงจังกับการวอร์มมากเลย โอ้โห ทุก ทุกคนเชื่อครูบาอาจารย์จริงๆเลย
เจ้าหน้าที่แบงค์จะต้องตรงฉีกตรงตรงค่ะ
ตรง ตรง ตรงจริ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 ง
ตรงเลยค่ะ
นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทาง Annapurna Base Camp วันที่สอง วันแรก ก็ เดิน ขึ้นบันไดแบบนี้อีกแล้วนะฮะ ตามไปครับเพื่อนๆ เราจะเจออะไรกันต่อไป ภูเขาด้านหลังเราสวยงามมาก ทำไมเราไม่ขึ้นมาถ่ายตรงนี้ อย่ามาเลย
มานะ